ฟันปลอมใส่นอนได้ไหม มีการดูแลรักษายังไง เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ฟันปลอมมีสองชนิดนะคะ ติดแน่นแล้วก็ถอดได้ สำหรับฟันปลอมถอดได้ หมอจะไม่ให้ใส่นอนนะคะ ก่อนเข้านอนเราถอดฟันปลอม เอาแปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้ว หรือแปรงแยกออกมาต่างหาก ใช้น้ำยาล้างจานหรือสบู่เหลวในการทำความสะอาดฟันปลอม หลังจากทำความสะอาดแช่น้ำค้างคืนไว้ได้เลยค่ะ ตื่นเช้ามาค่อยใส่ หมอแนะนำให้ล้างบนซิงค์หรือหาภาชนะรอง เพื่อป้องกันการตกจากที่สูงและฟันปลอมอาจเสียหายได้ค่ะ ส่วนฟันปลอมติดแน่นนะคะ วิธีการทำความสะอาดง่ายมากค่ะ เหมือนฟันธรรมชาติเราเลย แปรงฟันใช้ไหมขัดฟัน และตรวจเช็คทุก หก เดือนค่ะ เมื่อไหร่ถ้ารู้ว่ามันเริ่มรั่ว หมอแนะนำทำใหม่ค่ะ ใครที่กำลังมีแผนจะทำฟันปลอม ทำครอบฟัน สามารถติดต่อหมอเล็กเข้ามาได้นะคะ ดูแลกับทันตแพทย์เฉพาะทาง เพื่อผลการรักษาที่ดีที่สุดค่ะ